ทุกคนควรฝึกจริงๆนะผมแนะนำนะครับท่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเป็นท่าที่ง่ายมากๆนะครับผมและได้ประสิทธิภาพมากๆด้วยนะครับผมหายใจเข้ามาให้ทั่วท้องนะครับผมทั้ง แกนกลางด้านบนด้านข้างด้านหลัง เอสวัสดีครับก้นผมตุ่มครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่กับสุดยอดท่าที่ใช้ในการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับผมแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะครับต่อร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นด้านของบุคลิกความแข็งแรงและก็กล้ามเนื้อของเรานะครับผมพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยมาจากแกนกลางลำตัวของเราเลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยมีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องอยู่แล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันทำให้หน้าท้องของเราเนี่ยมันสวยขึ้นเป็นรูปเป็นก้อนมากขึ้นแต่ถ้าการฝึกซิกแพคเนี่ยหลายๆท่าเนี่ยมันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเลยนะครับผมซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีความแข็งแรงมากหรือยังไม่ได้มีประสิทธิภาพมากพอที่ทำให้แกนกลางของเรานั้นแข็งแรงถ้าเกิดแกนกลางลำตัวของเรานั้นแข็งแรงมากขึ้นนะมันจะทำให้การฝึกท่า compound หลายๆท่าเนี่ยมันดีมากขึ้นด้วยท่าพวก squat deadlift bench press หรือท่า compound อื่นๆหลายๆท่านะครับหรือแม้กระทั่งการฝึก calisthenics ก็แล้วแต่นะครับจำเป็นที่ต้องใช้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเราเนี่ยมีหลายมัดมากๆนะครับผมตัวแรกเลยจะเป็นกล้ามเนื้อกลุ่ม ที วี เอ หรือว่า Transverse Abdominis นะครับผมหรือว่าเรียกว่าเป็นเข็มขัดนะครับผมมันจะอยู่รอบ ตัวของเราเลยนะครับผมแต่จะอยู่ด้านใต้ของซิกแพคของเราอีกทีหนึ่งครับกล้ามเนื้อต่อไปก็คือกล้ามเนื้อซิกแพคของเรานั่นเองนะครับผมหลายๆคนเนี่ยได้ฝึกกล้ามเนื้อกลุ่มเหล่านี้เนี่ยอยู่แล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มด้านข้างบ้างจะเป็นพวก oblique นะครับ external oblique แล้วก็ internal oblique ซึ่งอยู่ด้านข้างของลำตัวของเรานั่นเองนะครับผมส่วนต่อไปจะเป็นกลุ่มแกนกลางกล้ามเนื้อมัดด้านหลังอย่างเช่น erector spinae และก็กล้ามเนื้อ คิว แอล นั่นเองนะครับผมเราควรจะฝึกกล้ามเนื้อพวกนี้เนี่ยทั้งหมดเลยนะเพื่อให้แกนกลางของเราแข็งแรงเราไม่ควรที่จะมาฝึกแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแข็งแรงหรือด้านข้างอย่างเดียวหรือด้านหลังอย่างเดียวครับผมต้องทั้งหมดเลยเพราะแกนกลางของเราเนี่ยมันอยู่รอบตัวนะด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลังนั่นเองนะครับผมเพื่อช่วยการป้องกันการบาดเจ็บต่างๆและความแข็งแรงของเราได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับผมท่าแรกนะก็จะเป็นท่าที่ใช้ในการฝึกการควบคุมลมหายใจนะครับผมมันจะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำงานไปพร้อมๆกันและก็เป็นพื้นฐานในการฝึกกล้ามเนื้ออีกหลายๆท่าเลยนะครับผมเพราะทุกๆท่าเนี่ยที่เป็นท่า compound หรือท่าที่เราต้องยกน้ำหนักเยอะเนี่ยเราจะไม่ได้ต้องควบคุมลมหายใจแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บลมหายใจเนี่ยเข้าไปสู่แกนกลางลำตัวให้แกนกลางลำตัวเนี่ยมันทำงานหนักขึ้นและก็แข็งแรงมากขึ้นเพื่อที่จะ support หลัง ของเราได้ดีและก็รับน้ำหนักที่เยอะได้รวมถึงสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของการฝึกเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นมากๆนะครับผมถ้าเกิดเราฝึกหายใจแบบนี้นะผมและก็ยังเป็นพื้นฐานของการฝึกแกนกลางในท่าต่อไปอีกด้วยนะครับผมต้องฝึกหายใจแบบนี้ให้ได้นะครับผมวิธีฝึกก็คือให้เรานะครับกดหลังช่วงล่างเนี่ยให้มันติดกับพื้นนะครับผมและก็ หายใจเข้ามาให้ทั่วท้องนะครับผมทั้ง แกนกลางด้านบนด้านข้างด้านหลังคือให้มันเข้ารอบแกนกลางของเราเลยนะครับผมโดยการที่หายใจเข้าทางจมูกเท่านั้นนะครับผมหายใจเข้ามาแล้วก็เกร็งท้องหรือแกนกลางของเราให้หมดทุกส่วนนะครับให้เรารู้สึกว่าทุกส่วนเนี่ยเกร็งทั้งหมดนะครับผม ท่าต่อไปนะเป็นท่า reverse crunch นะครับผมจะเป็นการฝึกความมั่นคงแกนกลางของเราด้านหน้าเป็นหลักนะในส่วนของกล้ามเนื้อ ที วี เอ และก็กล้ามเนื้อ six pack นั่นเองนะครับผมก็ท่านี้ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยสามารถฝึกได้เลยนะครับผมให้เพื่อนนะครับยกขาชันเข่าขึ้นมาแบบนี้ครับให้ขาเนี่ยตั้งฉากกับพื้นพอดีนะครับผมแล้วก็บิดสะโพกเล็กน้อยนะครับผมพร้อมกับยก ขึ้นแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมหายใจเข้าออกเนี่ยเหมือนกับที่ฝึกหายใจจากท่าแรกเลยนะครับผม ต่อไปท่าที่สามนะครับท่า Bird Dog นะครับจะเป็นการฝึกความมั่นคงแกนกลางส่วนด้านหลังบริเวณพวก Erector Spinae นะครับที่จะ support กระดูกสันหลังของเราได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมท่านี้ให้เราเซตท่าแบบประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราเกร็งท้องสูบลมหายใจเข้าแกนกลางเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ให้เตะขาข้างนึงไปข้างหลังแล้วก็ยกมือ ที่ตรงกันข้ามกันขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะครับผม
Yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby.
เกร็งท้องตลอดนะถ้าเกิดเราไม่เกร็งท้องเนี่ยมันจะเกิดการหลังแอนได้แบบหลังช่วงล่างตัวนี้มันจะแอนขึ้นซึ่งจะไม่ได้ใช้แกนกลางลำตัวนะแต่จะไปใช้กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างแทนอาจจะทำให้เราบาดเจ็บหลังได้เลยนะครับผมเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มฝึกตอนแรกแล้วยังทำไม่ค่อยได้นะครับให้เริ่มจาก อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนอย่างเช่นยกแค่มืออย่างเดียวหรือยกแค่ขาอย่างเดียวอย่างเดียวก่อนแบบนี้นะครับผม
The way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wondering. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
และหากเมื่อเราแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับก็ทำพร้อมกันทั้งแขนแล้วก็ทั้งมือเลยนะครับผม ท่าต่อไปนะครับท่า Peel off Press นะครับผมจะเป็นท่าที่ใช้ในการ ฝึกความมั่นคงในการบิดลำตัวนะครับผมซึ่งท่านี้เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือจะเป็นเคเบิลหรือว่า resistance band ก็ได้นะครับผมให้เพื่อนนะครับปรับเคเบิลหรือยึด band เนี่ยให้อยู่ในระดับเดียวกับประมาณอกของเรานะครับผมแล้วก็ ยืนหันข้าง ให้มั่นคงนะครับเกร็งท้องให้ตัวตรงตลอดเวลาแล้วก็ให้เราเนี่ยดันเคเบิลไปด้านหน้า เราจะรู้สึกว่าจะเกร็งกล้ามเนื้อ oblique หรือว่ากล้ามท้องด้านข้างเนี่ยมากๆเลยนะครับผม ต่อไปท่าที่ห้าท่าสุดท้ายนะครับคือท่า suitcase carry ถือน้ำหนักแค่ข้างเดียวแล้วก็เดินนะครับผมซึ่งท่านี้จะเป็นการฝึกแกนกลางด้านข้างหรือในกลุ่มของ คิว แอล นั่นเองนะครับผมกลุ่ม คิว แอล เนี่ยมันมีความสำคัญกับร่างกายเราสุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าพวก squat deadlift หรือท่าหนักๆที่ต้องแบกน้ำหนักเยอะๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วยในการป้องกันการบาดเจ็บของหลังส่วนล่างได้ดีมากๆและก็สำหรับคนที่มีการปวดหลังเยอะเนี่ยถ้าเกิดเราฝึกกล้ามเนื้อ คิว แอล เนี่ยมันจะทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยบรรเทาลงและหลังของเราจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม Suitcase Carry เนี่ยให้เราถือดัมเบลหรือน้ำหนักเนี่ยข้างเดียวนะครับแล้วก็เดินไปด้านหน้าเมื่อเราถือน้ำหนักข้างนี้เนี่ยกล้ามเนื้อ คิว แอล อีกฝั่งเนี่ยจะทำงานเพื่อประคองตัวเราไม่ให้มันเอียงไปด้านข้างนะผมให้มันตรงนะผมแล้วแกนกลางตรงนี้มันก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะผม ให้เราเดินไปกลับไปมาเนี่ยสักประมาณเที่ยวละสักสามสิบวินะผมสลับไปมานะครับผม
<laughs> Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. <laughs> Watch this.
ห้าท่าในการฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวทั้งหมดนะครับผมทุกๆด้านเลยนะครับผมทุกคนควรฝึกจริงๆนะผมแนะนำนะครับทั้งมือใหม่หรือว่าคนที่ฝึกมานานแล้วเนี่ยอาจจะละเลยการฝึกพวกนี้ผมแนะนำให้เราเนี่ยกลับไป back to basic เลยนะครับผมคือฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางเหล่านี้เนี่ยให้ดีและแข็งแรงมากขึ้นครบครบทุกส่วนนะครับผมท่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเป็นท่าที่ง่ายมากๆนะครับผมและได้ประสิทธิภาพมากๆด้วยนะครับผมคนที่มีอุปกรณ์น้อยหรือไม่ค่อยมีเนี่ยยังฝึกได้เลยนะครับผมแกนกลางเหล่านี้มันมีความสำคัญต่อร่างกายเรามากจริงๆนะครับช่วยป้องกันการบาดเจ็บได้ดีแล้วก็ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเนี่ยหลายๆท่าดีมากขึ้นเมื่อเราฝึกได้ดีมากขึ้นเราแข็งแรงมากขึ้นมันก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันพัฒนาดีมากขึ้นและทำให้การฝึกเราเนี่ยมันต่อเนื่องระยะยาวเพราะเราจะไม่เกิดการบาดเจ็บเลยนั่นเองนะครับผมและสามารถที่จะต่อยอดไปอีกหลายๆการฝึกได้ดีมากๆครับอันนี้คือเบสิกที่สำคัญมากๆที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกกันนะผมอย่ามัวฝึกแค่หน้าท้องอย่างเดียวนะผมให้ฝึกแกนกลางลำตัวให้แข็งแรงมากขึ้นอีกด้วยนะผมก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เราเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย
Always winning, check the scope. I'm only losing control.